โอ้โห มันเสี่ยอ้อมครับ มัน 5 เดือนเกษตรศาสตร์หนีน้ำครับ มันเน่าหมดแล้วครับ ดูดิ ดูดิ สวยไหม สวยไหม 5 เดือนค่ะ 5 เดือนค่ะ โอ้โห ขนาด 5 เดือนขนาดนี้นี่ จะครบปีแล้วจะขนาดไหนเนาะ ทั้งใหญ่ทั้งยาวอ่ะ สุดยอด สุดยอด บอกแล้วจอดเด้อ บอกให้มาก่อน มาก่อนเว้ย คักบ่ พุ้นน่ะ น้องจอยโต สุดยอดบ่ มันย่อผู้เดียวมันเลยนี่ เอ้ย เสียดายแต่ว่ามันสิได้แบกมาเด้อ มาแบกมันนั่น <laughs> แบกมันเด้อ แบกมันเด้อ เบิ่งนะ โอ้โห เห็นนะ คักอีหลีพุ้นน่ะ พุ้นน่ะ เบิ่งพ่อมันงัดพุ้น ปะโถ พุ้นน่ะ โอ้ย มัน 5 เดือนเด้อนี่ คันฮอดปีสิซ้ำได้นี่ ปะโถ ปะโถ เน่าของกัด อุ๊บ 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 โอ้โห ทั้งใหญ่ ทั้งใหญ่ <laughs> อ่ะ แค่นี้ละค่ะ อ่ะ จบ